สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูในเรื่องของ ความรู้สึกของเขาวันนี้ที่มีต่อคุณนะคะ มีให้เลือกสามกองนะคะ เป็นแอปเปิล มะม่วงและกล้วยค่ะ โอเคเลือกกันแล้วไปดูกันเลยนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะเป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิลโอเค มาดูกันสิว่า ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงในวันนี้มาดูสถานะความสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวกองแอปเปิลนะคะ The Empress ตอนนี้นะคะสภาวะความสัมพันธ์ของเขานะคะ คนกองนี้นะ อืมเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบห่างกันไปนะคะ ถ้าถามว่าเป็นลัคนาราศีเดี๋ยวขอดูทีหลังแล้วกันนะ กองนี้นะคะอาจจะเป็นก่อนหน้านี้คุณกับเขาเคยจริงจังมั่นคงนะคะ ถามว่าคุณเนี่ย ยังมองเขาดีอยู่หรือเปล่านะคะคุณยังมองว่าเขาโอเค perfect เป็นคนที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณมากนะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะไป control ควบคุมชีวิตของเขาหรือเขากลัวคุณจะเข้าไป ควบคุมหรือพลังงานของคุณไปติดกับเขามากเกินไปนะคะหรือว่าไป ยุ่งยากมากเกินไปจนกลายเป็นว่าคุณจะต้อง เขาก็เลยนิ่งเงียบไปเลยนะคะแล้วก็ถามว่าคุณยังคงที่จะ รู้สึกดีกับเขาไหมรู้สึกดีค่ะแต่มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ มันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณกำลังหายไปนะคะ พลังงานของคุณกำลังหายไปออกห่างจากเขาไปนะคะ ไปดูกันต่อ พลังงานของเขาในตอนนี้นะคะเห็นถึงความนิ่งนะ นิ่งและเงียบเหมือนไม่สนใจนะ เขาตัดสินใจนะคะที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ นี้ไป เป็นบางครั้งต้องบอกเป็นบางครั้งบางครั้งก็รู้สึกว่ามันต้องออกไปเหมือนกับเขาพยายามหักห้ามใจตัวเองนะคะ เขามีความรู้สึกให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างมากค่อนข้างมากนะคะมากเลย เพียงแต่ว่า เขาพยายามที่จะเบรกความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกัน นะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอะไรที่มากมายกว่านั้นก็ขอขยายแถวหนึ่ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีคนมากกว่าสี่คนในความสัมพันธ์สามขึ้นไปสามขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็น เขาหรือคุณก็ได้นะคะอุปสรรคครั้งนี้มันค่อนข้างเยอะค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเป็นไปไม่ได้ดู ยากดูมี connection ที่ ยังไงมันก็ตันน่ะนะคะทั้งความไกลก็เป็นไปได้หรือใครคนใดคนหนึ่งมี relationship อยู่แล้วมี เอ่อ relationship มีความสัมพันธ์อื่นๆอยู่นะคะ อืม และดูเหมือนว่า ทำอะไรไปนะคะมันก็ มันก็ มันก็ดูที่จะเติบโตหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังยากนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูจะเป็นได้แค่ คนคุยนะคะหรือว่าถ้าเกิดคนที่มีความสัมพันธ์แล้วห่างกันไปแล้ว ก็ดูเหมือนจะไปกันไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเขาเลยคิดว่ามันต้องตัดตอนนี้ดีกว่ามันไม่ต้องเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของคุณค่ะคุณรู้สึกว่า เขาเป็นทางเลือกทางหนึ่งของคุณเอ๊ะคุณหรือเปล่านะคะที่มีคนอื่น อืมคุณอาจจะมี connection อื่นอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณ connection นี้มันมีอุปสรรค ซึ่งเกิดจากตัวคุณเราคิดว่าตัวคุณในส่วนหนึ่งนะคะ อืม และตอนนี้พลังงานของคุณถึงคุณคุณมองว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วคุณก็ไม่ได้เลือกเขาสักทีเดียวนะคะเขาก็รู้สึกอย่างนั้นคุณไม่ได้เลือกเขาสักทีเดียว คุณแค่เหมือนเก็บเขาเป็น choice choice หนึ่งที่คิดว่าในอนาคตน่าจะเป็นทางเลือกของคุณได้ แต่คุณก็ยังแบบคิดอย่างนั้นเพราะคุณยังชอบเขาอยู่คุณยังมีความชอบเขาค่ะ แต่ถ้าให้เลือกเขาตอนนี้คุณก็ไม่เลือกเขาอยู่ดีนะ เอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้คุณให้เขาได้แค่เพื่อน ทั้งหมดทั้งมวลถามว่าแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้นะคะ เขาก็เดิมอีกขึ้นนะคะเขายังคงนิ่ง ไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแล้วก็บางทีเขาเหมือนทำพยายามจะลืมเพราะว่าเขารู้สึกสับสนนะคะ เขาเอาเวลาไปทำงาน แต่ลึกๆในใจเขาโคตรเจ็บปวดเลยค่ะมันมีเก้าดาบออกมานะ แปดดาบ ระหว่างเก้าดาบกับแปดดาบนี่คือหนึ่งดาบแสดงว่าเขาก็พยายามที่จะตัดความรู้สึกพยายามที่จะออกจากตรงนี้ไม่อยากเจ็บไม่อยากเจ็บปวดไปสนใจครอบครัวไปสนใจการเงินไปสนใจ make money เขาพยายามพยายามมากๆนะคะโอเคมาดูไพ่ข้อความกันต่อ ขอสับไพ่ข้อความหน่อย ไพ่ข้อความจะไม่ให้ซ้ำกันนะคะทุกกอง อ่ะไม่ให้ซ้ำกัน เก็บมาสามใบ ใบที่หนึ่งเธอคือคน คือของสำคัญ ฉันถังแตกไม่มั่นคงเธอยังรักไหม ฉันใกล้หมดใจแล้วนะคะแล้วก็รักข้ามคืนอีกใบนึงค่ะ ขี้เกียจคุยเออ นะคะเอาตรงๆอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหรือคุณที่บอกเขาก็ได้นะคะสำหรับกองนี้อ่ะโอเค กองที่หนึ่งไปแล้วนะจ๊ะไม่ตัดนะขี้เกียจตัดนะคะพี่กี้ไม่ตัดเลย ใน TikTok จะพูดเร็วนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นการกรอให้เร็วจะได้พอสิบนาทีแต่ถ้าไม่พอพี่กี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเพื่อที่จะไปดู ใน YouTube ต่อนะจ๊ะ อ่ะกองที่สองมะม่วงค่ะ มาดูความสัมพันธ์ในรูปแบบของกองมะม่วงกันนะคะคุณสองคนรักกันแบบไหนความสัมพันธ์เป็นอย่างไรออกมาชัดๆเลยนะคะ อือหือความสัมพันธ์นี้เป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันเข้ามาแล้วและเคยผ่านความยาก ในอุปสรรคเหนื่อยเจ็บปวดเลิกรากันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเป็นคนเก่าๆของกันและกันนะคะ แต่ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่เป็นแฟนเก่าคู่รักเก่าคนที่อยู่บ้านจังหวัดเดียวกันคนบ้านใกล้เรือนเคียงคนบ้านเกิดเดียวกันโรงเรียนเดียวกันมหาลัยเดียวกันได้หมดหรือว่าคนที่เคยเป็นคนเก่าๆที่รู้จักกันมาแล้วแล้วเลิกรากันไปแล้วมันเลิกกันหลายครั้งมันพยายามมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ แต่ทั้งคู่เนี่ยยังรู้สึกดีต่อกันและทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในฐานะที่โสด อยู่ใน safe zone ของตัวเองไม่น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีคนอื่นนะคะ เพียงแต่คิดกันไปว่าต่างคนต่างจะเป็นรถด่วนคนสุดท้ายในชีวิตของกันและกันหรือว่าแบบถ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่มีใครแล้วก็คงเป็นเขานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยนะพี่คิดว่าอย่างนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขานะ ทำไมเรารู้สึกว่า ใจของเขามันเลือกคุณคะ มันเลือกคุณอะ เออเหมือนกับว่ามันคอยมองกันคอยคอยเกี่ยวขากันอยู่ห่างทำตัวมันไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาเลือกคุณ เอ้ยยังไงแต่ละให้ออกมาอยากมาเหรอจ๊ะ อยากมาเหรอจ๊ะเจนนี่อ่ะ ฉันจะเปิดไปนี้ฉันใจอยากเปิดไปเนี้ยโอเค เขาเลือกคุณนะคะเขาเลือกคุณ อืม ถึงแม้เขาจะเถียงกับตัวเองเถียงกับความรู้สึกตัวเองและความเจ็บปวดไม่รู้กี่ครั้ง แต่ทำไมใจเขาถึงเลือกคุณมันมีอะไรบางอย่างในการเข้ากันไม่ได้ของนิสัยค่ะ เป็นนิสัยของความหยิ่งยโสเอาแต่ใจคนแต่งงานกันแล้วก็ได้ไปอยู่ด้วยกันรู้สึกไม่ยอมปรับจูนเข้าหากันนะคะ อืม มันเหมือนกับทั้งรักทั้งเหนื่อยทั้งรักทั้งเหนื่อยค่ะ เป็นความรักคุณจะมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะเคสนี้นะมันมันมันรักและเหนื่อยมันเป็นความไม่เข้าใจกันนะคะ ถามว่าเห็นคนอื่นในความสัมพันธ์ไหม อาจจะมีความหึงหวงกันบ้างแต่แต่มันไม่ใช่อะนะ ในบางคู่น้อยมากที่จะเป็นคนอื่นเข้ามาสร้างความเจ็บปวดน้อยมากค่ะส่วนใหญ่จะเป็นความหึงหวงที่มันมากมายเกินไปค่ะ อ่ามาดูเขาก่อนแล้วกันแต่เขารักคุณแล้วก็รักมากเขารักคุณมากนะคะ เขารักคุณมาก นะ แต่เหมือนปัญหาที่มันเคยมีหรือความ คือเอาเรื่องเก่ามาพูดกันจนเป็นเรื่องใหญ่โตไม่จบนะคะมาดูคุณซิ คุณเป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะต้องให้ได้แบบที่ตัวเองอยากได้เท่านั้นนะคะเผด็จการสุดๆคุณคิดว่าคุณมีดี อืมถึงคุณรักเขา อืมแต่คนที่รักบางทีเหมือนแบบไม่รู้อ่ะคุณบงการมากนะ คุณก็ถามว่าแสดงออกถึงความรักไหม คุณทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณรู้สึก นะ เป็นบ่อยครั้งคุณเป็นผู้ร้ายปากแข็งแล้วก็เจ็บตัวเองค่ะ อืมคุณเป็นผู้ร้ายปากแข็งแล้วก็เจ็บตัวเองเอามาดูซิ ความรู้สึกของเขาที่ฉันบอกไปแล้วนะคะตอนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่เนาะมาดูให้ข้อความจากเขาถึงคุณหรือจากคุณถึงเขากันนะคะ พลังงานไวโวซ่าได้รักนี้ยาวไกลแสดงว่ายังไม่จบนะคะ วันนี้ยุ่งงานจริงๆอ่าอาจจะยุ่งงานอยู่ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อมานะคะ เสี่ยงได้มันจะดีเองเออเสี่ยงได้มันจะดีเองลองดูอีกครั้งไหมประมาณนี้เธอคือดวงตะวันค่ะเซ็กซี่มากเออ ยังคงนอนฝันถึงกันอยู่เลยนะคะแสดงว่าเซ็กซี่มาก เออ เธอยังเป็นทั้งเจ้าของหัวใจเจ้าของร่างกายเจ้าของ passion เนาะ ใช่ไหมคะ อ่ะมาต่อเลย ไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ จะได้ลงทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube นะใครที่มาฟังคลิปหลังๆแล้วไม่มีก็คือลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าฟังใน TikTok นะ กองกล้วยนะคะกองกล้วยเลยแล้วกัน ฝึกฝึกฝึกมาต่อกันที่กองกล้วยนะคะ ขอซักให้หน่อยเอาให้สำหรับนี้ไปดูค่ะ นะคะ กองกล้วยค่ะ กล้วยดู อันนี้นะคะเบาเสียงนะคะอ่าดูนะคะ กองกล้วย ขอโทษบอกสมุนนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของกองกล้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์ใบแรกนะคะ ทำไมถึงเหมือนถึงการห่างกัน เพื่อ การหาจุดลงตัวอะไรสักอย่างในชีวิต เนาะ อ่าเป็นโสดกันอยู่ทั้งคู่ค่ะหรือคิดว่าตัวเองเป็นโสดนะคะ อืมยังไม่พร้อมจะ commit มีคนในนี้เป็นคนโสดและไม่พร้อมจะ commitment ค่ะ จริงๆแล้วรู้แล้วว่าคนคนใดคนหนึ่งนี้คือส่วนที่ขาดแต่ยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ยังเลือกไม่ได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะทำไมถึงเลือกไม่ได้มาดูสิเป็นเขาเขาเป็นใครเขายังไง เขานี่แหละค่ะคือคนที่ยังรักอิสระยังต้องการ โบยบินอยู่เลยนะคะยังไม่ยังไม่สมหวังยังไม่คุ้มการใช้ชีวิต เขาก็เลย ยังไม่ แสดงออกชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถามว่าเขาอยากหยิบยื่นความมั่นคงนี้กับคุณไหมเพราะว่า อ่ะเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนหนึ่งเลยแหละนะคะ อืมเป็นคนที่เขาอยากมั่นคงด้วยนะคะอยากให้เกียรติ แต่เขากำลังรอเวลาที่เขาจะให้คุณเพราะตอนนี้เขายังไม่พร้อมทั้งหมดนี้คือเขายังไม่พร้อมนะคะเขายังไม่พร้อม มาดูคุณพลังงานของคุณ คุณเนี่ย เป็นพลังงานของ The Sun มาพร้อมแล้วนะคะอยากให้เออพร้อมแล้วนะคะ อยากมีคู่อยากมีลูกอยากมี อะไรด้วยกับคุณนะคะอืม อยากสู้ไปด้วยกันนะคะอยากมีความมั่นคงด้วยกันไพ่คุณดีมากคุณจริงใจกับเขามากอ่ะคุณ ยอมได้ทุกอย่างให้ได้ทุกอย่างขนาดความรักนี้ก็ทำให้คุณเจ็บใจและเหนื่อยหลายครั้งคุณก็ยังยอมฝ่าฟันอุปสรรคคุณไม่ได้สนใจเลยเอาสิได้ฉันรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูสิ ความรักครั้งนี้ในหนึ่งปีนี้พอจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะพัฒนานะคะ The Star ค่ะ มันอาจจะมีการจบการห่างกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ มีการนิ่งทั้งที่รู้ว่าคุณคือคนที่ใช่เป็นแสงดาวที่มันสุกสว่างในใจแต่มัน เหมือนต้องตัดออกไปสักพักหนึ่งเพราะเขาเองก็น่าจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ มีคนให้เลือกเยอะนะคะ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันดูกระท่อนกระแท่น นึกจะไปก็ไป นึกจะมาจะก็มา นึกจะตัดก็ตัด ทั้งๆที่จริงๆอ่ะรู้สึกดีแต่ไม่เลือกนะคะ อืมไพ่บอกว่าถ้าคุณอยู่ตรงนี้ คุณ ต้องยอมแพ้ในวันหนึ่ง ห้ากับแปดเป็นสามห้ากับเจ็ด เอ้ยนะคะแปดเก้ากับเจ็ดเป็นสองเพราะคุณหาทางออกไม่ได้เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นได้แค่เพื่อนมันไม่พัฒนาคุณ ไม่ได้เปิดตัวไม่ได้แท็กข้อความในเฟซไม่ได้รู้สึกว่าคุณสำคัญ วันหนึ่งคุณก็จะออกไปเอง ไพ่บอกแบบนี้นะคะเอามาดูข้อความที่เขาให้คุณเหมือนติดคุก อืมอาจจะเป็นคุณก็ได้ ฉันพูดไปแล้วตะกี้นะแสดงว่าคุณบอกเขา โปรดใจดีกับฉันปกป้องฉันค่ะ ยิ้มเยอะๆมันคือความสุขของฉัน ฉันปิดตัวเพราะฉันไม่ไว้ใจใคร เอาแต่ใจนะคะโอเคหมอดูวิกกี้ไลน์ห้าเก้าหกสี่หกเก้าที่ดูทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะหากดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อเข้ามาได้ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่สิบนาทีนะคะเปิดไพ่คุยกันอย่างหนำใจเลยขอบคุณและสวัสดีค่ะ